นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า อันนี้เป็นล้อของยาชิโยด้า 3VF เลยนะครับที่ผมบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของความแข็งแรงนะครับที่เพิ่มขึ้น สักครู่นะครับ ไม่ต้อง นะครับ ในการทดสอบเราตัวนี้จะเป็นรถโมบายนะครับที่จะทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะไปทดสอบให้กับทางลูกค้านะครับด้านนอกปกติแล้วเนี่ยตัวเครื่องตัวนี้ นะครับจะอยู่แต่ในโรงงานเท่านั้น นะครับ สักครู่ครับเดี๋ยวผมส่งสัญญาณแล้วพี่กดได้เลย มอเตอร์หมุนไหม ฮัลโหล นะครับ ฮัลโหล1 2 3โอเคมาแล้ว นะครับ อันนี้ตัวเครื่องตอนนี้นะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามานับกัน นะครับเปิด automatic เลย นะครับนับเลยนะครับ1 2 3กดเลยครับ นะครับ
พื้นสะเทือนเลยนะครับ
แล้วลองมาดูว่าล้อเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับ
วันนี้ผมพามาดูการทุบล้อแม็กนะครับ ของยาชิโยดะนะครับ โดยชาญเรื่องช่าง จะได้รู้ว่าล้อดีๆ กับล้อไม่ดีมันต่างกันยังไง อันนี้เขาบอกว่าล้อดีนะครับ
ตัวรีโมทไอตัวไฟนั่นอยู่ไหนฮะ ตัวเลื่อนอ่ะเอานั่นลง นะครับจะเห็นได้ว่าตัวล้อนะครับ จะไม่มีรอยแคกรอยแตก นะครับเมื่อการผ่านทดสอบตรงนี้ เดี๋ยวขอเวลาเจ้าหน้าที่นะครับตัวเครื่องสักครู่ เดี๋ยวลองดูมาดูใกล้ๆได้เลย จะมีแค่รอยนะครับของตัวเหล็กที่1 ตันมากระทบนะครับแล้วมีการยุบตัวนิดเดียว นะครับจะไม่แตกจะไม่ร้าวจะเก็บลมในตัวยางนี้อยู่ ครับผมป้ายยังติดอยู่เลยฮะ ตัวนี้ 3VF เลยนะครับก็คือล้อรีดที่เราแจ้งไปตั้งแต่เช้านะครับว่าความแข็งแรงของเขาเนี่ยจะมี มากกว่าล้อหล่อปกติ อ่ะเดี๋ยวเราลองเซตตัวล้อแบรนด์อื่นดู
เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกครั้งครับ
อันนี้เมื่อกี้ครั้งแรกผ่านไปแล้วนะครับในน้ำหนัก1 ตัน
มันสามารถทดสอบได้กี่ครั้งอะครับ
ปกติในที JWL JWLT ครั้งเดียว เป็นมาตรฐานคือครั้งเดียวผ่าน
แต่เคยลองไหมครับว่าไอ้ตัวเนี้ย มันสามารถทนได้สูงสุดกี่ครั้ง
ก็ลองได้เลยครับ แต่สูงสุดที่เราทดสอบมาเกิน10
อันนี้มันก็คือเอาล้อดีๆมาทุบเล่นนะครับ ว่ามันมีความทนทานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นการ ทดสอบครั้งที่สองเมื่อกี้ครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะ อันนี้ก็ set up ใหม่มาเริ่มครั้งที่สองนะครับ ผมว่าหลายๆท่านคงไม่เคยดูหรอกครับ ผมเองก็เพิ่งเห็นนี่แหละครับ
กด auto อีกอันนึงเลย
แต่รู้ว่ามันมีกรรมวิธีนี้ในการ
อ่ะ
ทดสอบคุณภาพของล้อที่
ใครจะลองกดครับ
ได้มาตรฐาน
อ่ะ
ครับ
เอาไง
มาเลยครับ
นับ1 2 3กดเบาๆเลยครับ
พยายามมองเข้าไปหล่นแล้วครับ เห็นชัดเจน
นะครับนี่เป็นรอบที่2นะครับที่เราจะทดสอบล้อของยาชิโยด้านะครับว่า1
พื้นสะเทือนเหมือนเดิม
ตันน่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะครับเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็กำลังจะเอาก้อนน้ำหนักขึ้นไปเก็บไว้ข้างบน
นะครับ ก็จะมีรอยนะครับของรอยกระทบของตัวเหล็กที่มากระทบกับกระทะล้อนะครับ แต่ในเรื่องของการแคกการแตกนะครับไม่มี นะครับ นะครับ มีนะครับ ดามไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะลองอีกทีไหมล่ะครับ
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนล้อนะครับ เอายาชิโยดะออกแล้วก็เอา
เดี๋ยวขอ
ล้อยี่ห้ออื่นมาใส่นะครับ
รอเซ็ตตัวล้อสักครู่นะครับ
ครับ อันนี้ก็ ครับ อันนี้ลายยอดนิยมนะครับ น่าจะคุ้นเคยกับลายนี้อยู่ แต่ไม่ได้บอกว่าลายนี้ไม่ดีนะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ รอยทุบรอยทุบ รอยทุบเดี๋ยว โฟกัสให้ดูแล้วนะครับ มีแค่เป็นรอยนะครับ น้ำหนัก1 ตัน
ก็มุมองศาเท่ากันนะครับ
ทิ้งลงมา 2ครั้ง ที่ตำแหน่งเดียวกัน
จุดยึดตำแหน่งเดียวกัน
ครับ เอามือลูบดูหน่อย อ๋อก็จะแค่เป็นรอยยุบตัวลงไปเฉยๆ ฮะ เอานิ้วไม่มีความคมนะครับไม่มีความคม เอานิ้วลูบไม่มีเลือดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งล้ออีกล้อหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ยาชิโยดะตอนนี้ก็ทำการกวดยึดล้อให้แน่นเหมือนตอนที่อยู่ในรถยนต์นะโดยใช้ประแจปอนขัน ล้อมวงที่สองที่จะมานำมาทดสอบเข้าไปแล้วก็กวดแน่นครับ มุมเอียงนี่เท่าไหร่นะครับ30 องศา
30 องศาครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ระยะจากที่ทิ้งลงมานี้เท่า
375 มิลลิเมตร
375 มิลลิเมตรจากความสูงที่ปล่อยตกลงมาใช่ไหมฮะ
ครับ
วิศวกรก็คำนวณแล้วกันนะครับ เนี่ยโอเค
ตามข้อกำหนด JWL JWL
ครับ ข้อกำหนดครับเดี๋ยวมันสะท้อนนะพี่แป๊บหนึ่งผมพยายาม ไม่อะไรเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาปะรูปตอนหลังแล้วกัน ครับ ตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงบล็อกไฟฟ้านะ กำลัง
ผมขอท่านนะครับถ้าสมมติที่ทำ
ครับ
อันนี้คือเกณฑ์ใช่ไหม
กำลัง set up อยู่นะครับ
เลยลงไว้แตะ
ตอนนี้เอาลงมาแตะดูตำแหน่งก่อน ดูตำแหน่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้โดนที่ล้อถ้าตำแหน่งลงมาไม่ได้โดนที่ล้อโดยตรงจะโดนที่แก้มยางก่อน ครับ
เส้นศูนย์
เซตตำแหน่งก็คือเซตศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะวัด
เลยไปลงหน่อย
อันนี้เป็นการทดสอบตามข้อกำหนด JWL นะครับ เขาเรียกว่าการทดสอบแบบ Impact Test นะครับ Impact ก็แปลว่าการทดสอบแบบมีการตกกระแทก มีการชนอะไรประมาณนี้นะครับ Impact นะครับ ตอนนี้ปิดประตูแล้วเดี๋ยวการทดสอบจะเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับ
ขอพื้นที่นิดนึงนะครับถอยหลังนิดนึง
อันนี้เข้าใจว่าน่าจะมี โอ้โอ้มีคำเตือนจากพี่ๆมาแล้วนะครับ ทีมงานถอยห่างกรูดเลยนะครับ ไม่กระเด็นออกมาหรอก มันมีกาดพลาสติกและยังมีเหล็กฉีกอยู่ข้างใน นะครับเจ็บตัวมอง นะครับ
จะให้ใครกดครับ
มือกดนะครับมือกด
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมนับแล้วค่อยกดนะครับ
นะครับ เข้าไปใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวดูข้างในนะครับดูข้างใน อย่าไปดูที่เงาที่มันสะท้อนกับ แผ่น
พร้อมครับนับด้วยกันครับ 1 2 3
นะครับแผ่นพลาสติก อุ้ยอันนี้เมื่อกี้มันตั้งอยู่ดีๆมันโครงเคลงโครงเคลงเลย
จะเห็นได้นะครับว่าล้อ
มีเสียงแปลกๆมานะครับแต่ต้องฟังเสียงแรกนะครับเสียงแปลก
นะครับ
เดี๋ยวดู
ที่ไม่ใช่นะครับของยาชิโยด้า นะครับ นะครับนี่คือความที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับที่ไม่ผ่านการทดสอบ Impact Test
ไม่ต้องตอบ ไม่มีคำตอบนะครับคำตอบอยู่ที่คลิปวิดีโอ นะครับแล้วก็มองภาพด้านใน ครับ ครับ วงนี้คงไม่ต้อง
อันนี้ทดสอบแค่หนเดียว
ทดสอบรอบสองนะได้หนเดียวแค่นั้นนะครับ
นะครับไม่เหลือ
โอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
วางได้เลยครับไม่เป็นไร
ชาญเรื่องช่างนะครับ จะมีเรื่องราวดีๆมาให้ดูเรื่อยๆนะ
ก็จะเห็นได้ว่านะครับในการทดสอบของตัว Impact Test นะครับความแข็งแรงของล้อที่ไม่ได้มาตรฐานนั้นนะครับ
ครับ
ก็ดูจากเนื้อข้างในก็ได้นะครับลองหยิบดูนะครับที่ล้ออีกรุ่นหนึ่งที่อีกวงหนึ่งแต่เป็นของล็อตเดียวกันเนี่ย นะครับดูเนื้อข้างในจะเป็นรูพุนเยอะนะครับไม่แน่น นะครับความแข็งแรงไม่ได้ หล่อไม่ได้ครับตัวนี้ต้องทิ้งอย่างเดียวอาจารย์
โมเลกุลที่เขาทำคือว่า ความหนาแน่นความ ได้มาตรฐานของเขา
<laughs> ลองสังเกตดูเดือนไหนก็คือ รูปลักษณ์ข้างนอกครับสวยงามลายเป็นเทนก๊อปปี้ทั่วไปนะครับแต่เนื้อจริงๆข้างในแล้วเนี่ยลองดูครับเป็นทรายได้เลย เหมือนกับปูนมีแต่ทราย
อันนี้นิ่งๆ นี่ครับงานผิวที่แตกนะ
นะครับเนื้อข้างในก็จะมีเป็นรูพุนเยอะนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ
โอเค ครับ คงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับชอบก็ไลค์และแถมกดติดตามด้วยก็จะดีมากนะครับ
นะครับ จากที่เห็นนี่ ก็จะรู้ว่าล้อจริงๆนะครับที่ล้อ
ขอบคุณครับ